ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องเศษส่วนกันนะคะ การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนั้น เราสามารถบวกตัวเศษกันได้เลยนะคะ แต่ในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนั้น เราจำเป็นจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ โดยอาศัยการใช้ ตารางสูตรคูณนะคะ นักเรียนยังจำเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนได้อีกไหมคะ เช่นการเปรียบเทียบระหว่างเศษ1ส่วน6กับ เศษ อะไรเอ่ย ส่วน 12 เราก็จะต้องทำตัวส่วนที่เป็นเลข 6 กับเลข 12 ให้เท่ากันก่อน โดยการใช้ตารางสูตรคูณจำได้ไหมคะ นี่คือสัญลักษณ์คูณ ในช่องของแนวตั้ง ก็จะเป็นตัวส่วน คือเลข 6 แล้วก็เลข 12 เลข 6 แล้วก็ เลข 12 ตรงนี้ก็คือตัวส่วน ต่อไป ในแนวนอน แนวนอนก็จะเป็น จำนวนนับ ก็คือตัว 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะ คูณในแนวนอนและแนวตั้ง แล้วก็เจอผลคูณที่มีตัวเลขเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะตัวเลขตัวไหน ที่เหมือนกันนะคะ6คูณ1ได้ 6 6คูณ2ได้ 12 12คูณ1ได้ 12 12คูณ2ได้ 24เราหยุดไว้แค่ผลคูณที่มี ตัวเลขเหมือนกัน ตัวเลขตัวไหนที่เหมือนกันคะนักเรียน ผลคูณ ของ6คูณ2คือ 12 แล้วผลคูณ 12 กับ 1 คือ 12 12 เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาเปรียบเทียบกันเลยนะคะ เศษ1ส่วน6เลข 6 ของเรา คูณด้วยเลข 2 ดังนั้นเลข 1 ของเราก็ต้องคูณด้วยเลข 2 ด้วยนะคะ1คูณ2ได้ 2 6คูณ2ได้ 12 ต่อไปตัวที่เราไม่ทราบค่า คูณด้วยเลขอะไรดีคะ 12 เมื่อกี้ 12 คูณ เลข 1 ใช่ไหมคะ ตัวที่เราไม่ทราบค่าเราก็ต้องคูณด้วย เลข 1 เหมือนกัน เครื่องหมายเท่ากับ แสดงว่าเลข 2 ของเราก็จะต้องเท่ากับเลข 2 ด้วย เลข 1 คูณด้วยเลขอะไรคะ ผลคูณเราจึงเป็นเลข 2 เลข 1 ของเราก็ต้องคูณด้วยเลข 2 12 คูณ 1 ได้ 12 และ เลข 1 คูณด้วยเลข 2เห็นไหมคะนักเรียน เศษ 2 ส่วน 12 เท่ากับ เศษ 2 ส่วน 12ค่ะ ต่อไปเรามาหาผลบวกของเศษ1ส่วน6บวกเศษ18ส่วน36กันนะคะ เรามาดูตาราง การคูณของเรากันนะคะ ช่องแรกเราเติมเครื่องหมายคูณลงไป ในแนว ตั้งของเราก็จะเป็นตัว ส่วนนะคะ ตัวส่วนของเราก็คือเลข 6 แล้วก็เลข 36 นะคะ ในแนวนอนของเราก็จะเป็นจำนวน นับนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ เรามาดูกันว่าผลคูณ จำนวนใดที่จะเท่ากันนะคะ 6 1 เป็น 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 และ 6 6 36 ในส่วน 36 36 1 เป็น 36ให้นักเรียนพิจารณาดูนะคะว่าผลคูณตัวใด เหมือนกัน ตัว 36 ใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวส่วนของเราก็ต้องคูณด้วยเลข 6 ตัว 36 ของเราก็ต้องคูณด้วยเลข 1 นั่นเอง เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะบวกกันได้นั้น เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากัน ส่วนเท่ากันก็คือส่วนเป็น 36 นั่นเอง วิธีทำเศษ1ส่วน6บวกเศษ18ส่วน36เท่ากับเศษ1ส่วน6เมื่อตะกี้เลข6ของเราทำส่วนให้เท่ากับ36โดยเอาเลข6หรือว่าตัวส่วนของเราคูณด้วยจำนวนนับก็คือเลข6นั่นเอง6คูณด้วย6ตัวส่วนคูณด้วย6ตัวเศษก็ต้องคูณด้วย6นี่คือ1ชุด แล้วคั่นด้วยเครื่องหมายบวก ต่อไป เศษ18ส่วน36เมื่อกี้เราจะทำส่วนให้เป็น36ใช่ไหมคะ เลข36ของเราก็ต้องคูณด้วยเลข1นั่นเอง และตัวเศษของเราที่เป็น18ก็ต้องคูณด้วย1เช่นเดียวกัน ตัวเลขของเรา1ชุด ก็ต้องปิดด้วยวงเล็บ1คูณ6 6คูณ6นะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่1คูณ6ได้6 6คูณ6ได้36บวกกับ18คูณ1ได้18 36คูณ1ได้36เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ ก็คือ36เราก็นำตัวเศษมาบวกกันได้เลย6บวก18ได้24ตัวส่วนของเราก็คือ36นะคะ เศษ24ส่วนด้วย36ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เราจะต้องตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โดยการนำแม่12มาตัดทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน 12 ตัด 24 ได้กี่ครั้งคะ 2 1 เป็น 2 12 1 เป็น 12 12 2 เป็น 24 12 3 เป็น 36 ดังนั้น ข้อนี้จึงตอบว่าเศษ2ส่วน ศาสตร์ สวัสดีค่ะนักเรียน เมื่อกี้นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอเรื่องการบวกเศษส่วน โดยที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณครูฝากใบงานที่ 3 ให้นักเรียนทำมาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมท่องสูตรคูณตามคลิปวิดีโอที่คุณครูบันทึกไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันวันเปิดเทอมนะคะ อย่าลืมนำใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72
เพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84
เพลินเพลง